สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Kyrie and Terra Eternal นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เปิด Open Beta อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วเนาะ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้ทดสอบในช่วง Close Beta ไปนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะ ใครที่อยากจะมาเล่นด้วยนะครับผมก็ดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยเนาะ ซึ่งมีให้ดาวน์โหลดทั้ง iOS Android แล้วก็มีเวอร์ชัน พี ซี ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นในเวอร์ชัน พี ซี นะ ภาพสวยตาแตกมากนะครับ ใครอยากจะเล่นภาพสวยๆลื่นๆนะแนะนำเวอร์ชัน พี ซี นะครับทุกคนอันนี้คือดีงามมากๆนะครับโอเคแล้วทีนี้นะครับผมสำหรับ Open Beta วันแรกในช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวมาแนะนำไกด์พื้นฐานให้นะครับว่าในวันแรกนี้เนี่ยเพื่อนๆจำเป็นต้องทำอะไรบ้างเนาะมีเรื่องอะไรที่แบบจำเป็นต้องทำบ้างจะได้เติบโตเร็วๆนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมี tier list ของตัวละครมาแจกด้วยนะว่าตัวไหนติด tier อะไรนะครับเพื่อให้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะว่าเพื่อนๆควรจะรีหาตัวไหนมาเล่นดีนะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่อีเวนต์กันก่อนเลยนะครับว่าในช่วง Open Beta นี้เนี่ยเขามีอีเวนต์อันไหนที่น่าสนใจมาให้เราเล่นบ้างเนาะอย่างแรกเลยก็คือ Login Event นะครับทุกคนเราก็จะได้พลังงานเนาะได้ทองได้สมุดนะครับมาอัปเกรดตัวละครนะแล้วก็ในวันที่เจ็ดเนี่ยเราจะได้ที่สุ่มกาชาถึงสิบอันเลยแล้วก็มีอีเวนต์ login รายวันนะครับที่ได้เป็นพลังงานเหมือนกันเนาะได้ของมาอัพ อี เอ็กซ์ พี ตัวละครแล้วก็ได้ที่สุ่มกาชาสำหรับตู้ถาวรนะแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีมากๆเลยก็คือ drop rate คูณสองนะครับผมสำหรับทรัพยากรในการ craft อุปกรณ์ต่างๆนะก็ยาวไปจนถึงวันที่สองธันวาคมเลยเนาะซึ่งกิจกรรมนี้คือดีมากเพราะว่าเกมนี้เวลาเราจะ craft อุปกรณ์หรือว่า craft การ์ดเทพๆมาใช้งานเนี่ยต้องใช้ทรัพยากรพวกนี้นะครับทุกคนแล้วช่วงนี้กำลัง drop คูณสองอยู่ด้วยหมายความว่าเราจะสามารถอัปเกรดตัวละครเนี่ยได้ไวมากขึ้นนั่นเองเนาะก็เป็นช่วงดีๆนะที่เราต้องรีบฟาร์มกันนะครับทุกคนใครที่จะมาเล่นเนี่ยก็อย่าลืมรีบมาเล่นก่อนที่กิจกรรมนี้จะหมดเขตด้วยนะแล้วก็ทีเด็ดเลยนะครับทุกคนสำหรับอีเวนต์ใหญ่ในช่วงนี้เนาะก็คือเนื้อเรื่องของวอคาน่านั่นเองซึ่งเป็นตัวละคร rate up ตัวแรกของเกมนี้เลยนะครับซึ่งในอีเวนต์นี้นะครับก็จะมีเนื้อเรื่องของวอคาน่าให้เราเล่นเนาะแล้วก็มี battle นะครับพวกโหมดท้าทายด่านต่างๆนะครับทุกคนให้เราได้เข้าไปเคลียร์แล้วก็ได้ฟาร์มของกันนะครับแล้วก็มี quest เพื่อให้เราได้รับเพชรไปสุ่มตัวละครฟรีๆด้วยแล้วก็ในร้านค้าเนี่ยเราก็สามารถเอาแต้มที่ได้จากการฟาร์มกิจกรรมท้าทายเนาะมาแลกของรางวัลได้นะทั้งพลังงานนะครับที่สุ่มกาชาทองหรือว่าของอัปเกรดตัวละครต่างๆแล้วก็ของที่แบบดีมากๆก็คือการ์ด skill พลุแสงเจิดจ้านะครับทุกคนการ์ดใบนี้คือจะทำให้เราโหดขึ้นมากๆเลยก็เป็นธาตุแสงด้วยซึ่งตรงกับธาตุของวอคาน่าพอดีนะครับก็เอามาใส่ให้กับวอคาน่าได้นะรับรองว่าโหดขึ้นแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองเล่นโหมดท้าทายให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูด้วยเนาะว่ารูปแบบการต่อสู้ของเกมนี้เป็นยังไงนะครับเผื่อว่าใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเนาะก็เดี๋ยวมาลองดูตัวอย่างกันนะ ซึ่งรูปแบบการเล่นของเกมนี้นะครับก็จะเป็น turn based เนาะแต่ว่าจะเป็น turn based ที่ไม่เหมือนกับเกมอื่นๆนะครับทุกคนเพราะว่าเกมเนี้ยเป็น turn based ที่เราต้องทอยลูกเต๋านั่นเองเนาะแต่ว่าก่อนที่จะได้ทอยลูกเต๋านะครับมอนตายไปก่อนแล้วนะอ่าอันนี้ก็คือแบบนี้นะครับทุกคนคือทุกครั้งที่เราเริ่ม turn เนี่ยจะได้ทอยลูกเต๋าก่อนเนาะแล้วแต้มของลูกเต๋าถ้าเกิดว่าออกตรงกับการ์ด skill ที่เราใส่มานะครับเราก็จะสามารถใช้การ์ด skill นั้นได้ฟรีๆเลย อย่างเช่นการ์ด skill ใบนี้นะครับหน้าแต้มลูกเต๋าเนี่ยจะเป็น สอง สาม แล้วก็ห้าเนาะแต่ว่าเมื่อกี้ผมทอยออกเป็น หก แต้มนะครับการ์ดใบนี้ก็เลยไม่สามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่าใบที่สองเนี่ยมันมีแต้ม สอง สี่ ห้า แล้วก็ หก พอดีนะครับทุกคนหมายความว่า turn นี้ผมก็จะสามารถใช้การ์ดนี้นะครับในการโจมตีใส่ monster ได้นั่นเอง แล้วก็มีการ์ด skill ใบที่ สาม ด้วยที่มีแต้ม หก นะครับผมแล้วก็ skill สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นท่าโจมตีปกติเนาะไม่ว่าเราจะทอยลูกเต๋าลงเลขเท่าไหร่นะครับก็จะสามารถใช้ได้ในทุกๆ turn อยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับว่าเอ้ยแล้วถ้าเราอยากจะใช้ combo skill นั้น skill นี้ล่ะแล้วเผอิญว่าลูกเต๋าเราทอยไม่ลงทำยังไงจะใช้งานไม่ได้หรอตรงนี้ก็ไม่ใช่นะครับทุกคนเพราะว่าทุกครั้งที่เราทอยลูกเต๋าเนาะสังเกตว่าผมจะได้เป็นค่าพลังสะสมมานะครับซึ่งค่าพลังสะสมตรงเนี้ยก็ให้เรามองว่ามันคือค่า เอ พี ก็ได้ ซึ่งการ์ดแต่ละใบเนี่ยเราสามารถใช้ค่าพลังสะสมตรงนี้ในการเรียกใช้ skill ได้นะอย่างเช่นถ้าผมอยากจะใช้ skill อันนี้ได้นะครับผมก็จะต้องมีค่าพลังสะสม สี่ แต้มก่อนถึงจะสามารถใช้ skill นี้ได้นั่นเองเนาะดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับว่าทอยลูกเต๋าไม่ได้แล้วจะไม่สามารถใช้ skill ที่เราต้องการได้เนาะแค่เราต้องมีค่าพลังสะสมให้ถึงที่กำหนดก่อนแล้วก็ค่อยเอามาเรียกใช้ skill ที่ลูกเต๋าเราทอยไม่ลงอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนมันก็สามารถทำ combo ตามปกติได้เหมือนกันเนาะเพียงแต่ว่าข้อดีของการทอยลูกเต๋าเนี่ยก็คือเราจะได้ไม่จำเป็นต้องใช้แต้มค่าพลังสะสมไงถ้าทอยลูกเต๋าลงแต้มที่การ์ดใบนั้นกำหนดมาให้เนี่ยเราก็จะสามารถใช้งาน skill นั้นได้ฟรีๆเลยนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็เกมนี้มีระบบแพ้ทางธาตุและก็คลาสด้วยนะซึ่งคลาสเนี่ยเขาจะมี Queen Pawn นะครับผม Rook Knight แล้วก็บิชอปเนาะการแพ้ทางเนี่ยก็ตามลูกศรเลยก็คือ Queen เนี่ยจะชนะพวก Rook Knight แล้วก็บิชอปนะครับแล้วก็ทั้ง สาม ตัวเนี่ยก็จะชนะ Pawn นะครับแต่ว่า Pawn เนี่ยก็จะชนะ Queen อีกทีนึงแล้วก็ในเรื่องของธาตุนะครับก็จะมีธาตุแสงธาตุมืดธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำเนาะก็วนๆกันตามลูกศรนะครับแล้วก็มีเรื่องของการชนะธาตุแบบ สอง ขั้นด้วยนะครับอย่างเช่น monster เนี่ยมีคลาสเป็น Queen เนาะแล้วก็ดันเป็นธาตุแสงด้วย แต่ว่าตัวละครที่เราใส่มามีคลาสเป็น Pawn นะครับแล้วก็เป็นธาตุมืดแบบเนี้ยเราก็จะชนะทั้งเรื่องของคลาสและก็ธาตุนะครับเราก็จะทำ damage เพิ่มได้อีกเท่าตัวเลยนั่นเองนะครับผมอ่านี่ก็คือระบบการเล่นคร่าวๆเนาะของเกมนี้นะครับทุกคนเราสามารถปรับเปลี่ยน combo ได้ค่อนข้างหลากหลายนะอ่าอันนี้เราก็เลือกได้เลยเนาะจะโจมตีเป้าหมายไหนนะครับแบบเดียวแบบหมู่อะไรก็ติ๊กติ๊กได้นะแล้วก็มีแบบเร่งความเร็วเลยก็ auto ด้วยซึ่งเดี๋ยวอันนี้ผม auto ให้ดูเลยแล้วกันเพราะว่าตัวละครผมปั้นมาโหดมากๆแล้วนะครับสามารถ auto ผ่านได้สบายๆเลยนะ นี่นะครับคือ skill แรงมากนะสำหรับน้องวันคาน่านะครับทุกคนโอเคถ้าเรามาเล่นด่านท้าทายอะไรพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะได้แต้มมานะครับพอได้แต้มเนี่ยเราก็สามารถเก็บสะสมเนาะเพื่อเอามาแลกของรางวัลตามนี้ได้นะก็อย่าลืมแวะเข้ามาเล่นกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้เรามาดูสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำในวันแรกกันบ้างนะครับว่าวันแรกเนี่ยเราต้องเริ่มต้นยังไงนะแล้วควรจะเล่นไปในทิศทางไหนนะครับมีเป้าหมายในการเล่นยังไงมีอะไรที่สำคัญบ้างนะครับทุกคนก็มาดูกันนะซึ่งเดี๋ยวขอเริ่มที่เรื่องของตัวละครก่อนเลยละกันนะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นเรียบร้อยแล้วเนาะหลังจากเข้าเกมมาแล้วนะครับผมแนะนำเลยนะอย่างแรกที่ต้องทำก็คือสุ่มหาตัวละครหน้าตู้ก่อนเลยนะครับผมก็คือวอลคาน่านั่นเองเนาะตอนนี้ก็เป็นตู้ rate up อยู่นะเป็นตัว damage หลักเลยก็ติด tier S เลยสำหรับตอนนี้นะครับทุกคนซึ่งหลังจากเพื่อนๆผ่านบททดสอบมาแล้วเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีเนาะเกมนี้คือสอนเล่นจบไวมากนะครับทุกคนหลังจากเล่นจบเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็กดรับของรางวัลในซองจดหมายก่อนนะใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับก็ยังไปลงได้นะตอนนี้กิจกรรมก็ยังมีให้ทำอยู่นะครับผมเราก็จะได้ที่สุ่มมาประมาณสิบอันนะครับแล้วก็เพชรอีกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เนาะซึ่งจะทำให้เราสุ่มได้ยี่สิบโลพอดีนะครับในยี่สิบโลนี้เนี่ยพยายามสุ่มให้ได้วอลคาน่านะครับจะดีมากถ้าสุ่มไม่ได้ทำยังไงผมแนะนำให้รีนะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสอะไรก็เล่นต่อได้เนาะแต่ถ้าอยากจะเล่นสบายนะครับแนะนำให้รีได้นะครับทุกคนวิธีการรีของเกมนี้ง่ายมากนะครับก็แค่เข้ามาในตั้งค่าเนาะเข้ามาที่บัญชีนะครับเลื่อนลงมาล่างสุดจะมีคำว่าลบบัญชีอยู่แล้วก็กดลบบัญชีแล้วเขาก็จะให้พิมพ์คำว่าลบเพื่อเป็นการยืนยันนะครับแล้วก็พิมพ์ไปหลังจากลบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปเล่นบททดสอบใหม่นะครับซึ่งใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีนะเราก็จะสามารถกลับมาสุ่มได้อีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ไปกดรับซองจดหมายเหมือนเดิมนะครับได้ที่สุ่มมาก็มาสุ่มหาวอลคาน่าแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะทีนี้พอเพื่อนๆได้วอลคาน่ามาแล้วนะครับทุกคนอีกหนึ่งตัวที่แนะนำให้นำมาเล่นคู่กันนะก็คือน้องหลันหัวนะครับก็คือน้องหัวฟ้าตัวนี้เลยในตู้ rate up นะก็จะเป็นตัวละครสี่ดาวนะครับแต่ว่าน้องเก่งมากๆนะแล้วก็น้องจะเป็น key หลักสำคัญเลยนะที่จะใช้ในการตีบอสนะครับซึ่งเป็น content ที่เราต้องโฟกัสหรือว่าเป็นเป้าหมายของเราในช่วงต้น patch นี้นะครับทุกคนอ่ะอันนี้คือสำคัญเลยนะครับผมแต่ทีนี้ก่อนจะไปดูนะว่าต้องทำอะไรต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดู tier list กันก่อนเลยซึ่งน้องวันคาน่าเนี่ยอยู่ที่ tier S เลยนะแล้วก็มีน้องหลันหัวเนาะในตู้ rate up หน้าตู้ที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับก็เป็นตัวที่เก่งมากๆเหมือนกันแต่แนะนำว่าควรจะเป็นห้าดาวเนาะหลันหัวเนี่ยเป็นสี่ดาวที่เก็บห้าดาวได้ไม่ยากนะครับถ้าได้ห้าดาวนี่คือจะโกงมากๆเลยแล้วอีกหนึ่งตัวละครที่ทางเกมจะแจกมาฟรีนะครับก็คือน้องเรจิน่าเนาะเป็นตัว support heal ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวฟรีที่เอามาเล่นได้เลยนะครับทุกคนปั้นได้เลยเอามาทีมกับวอคาน่ากับหลันหัวนี่แหละก็จะเป็นทีมที่ เริ่มต้นดีมากๆเนาะสำหรับช่วงต้นเกมหรือว่าต้น patch นี้นะครับซึ่งผมก็เล่นเป็นทีมนี้อยู่เนาะเราอาจจะยังไม่จำเป็นต้องไปปั้นตัวละครอื่นเพิ่มนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทรัพยากรเราจะยังไม่พอเนาะแนะนำว่าปั้นวอคาน่าหลันหัวแล้วก็เลจีน่าไว้ก่อนนะครับให้เราสามารถผ่านคอนเทนต์ต่างๆได้ฟาร์มได้ก่อนนะแล้วทีนี้ทีมที่สองที่สามที่เราต้องการเล่นเนี่ยแล้วก็ค่อยปั้นเพิ่มเติมมาอีกทีนึงเนาะซึ่งทีมที่สองที่แนะนำเนี่ยผมก็แนะนำว่าควรจะมีเลโอเนสนะครับผมอันนี้ก็เป็น Tier S ธาตุลมเนาะก็เป็นตัว damage ที่แรงมากๆอีกตัวหนึ่งส่วนโคฮาคุเนี่ยก็จะเป็นสีดาวธาตุไฟนะคล้ายๆกับหลันหัวเลยเราก็จะเอามาใช้ในการตีบอสแล้วก็มีเอลลี่นะครับที่เป็น support เนาะคล้ายๆกันกับน้องเลจีน่านี่แหละแต่ว่าเอลลี่เนี่ยผมแนะนำให้เล่นหลังจากปั้นขึ้นมาถึงเลเวลเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับทุกคนแล้วก็เราเริ่มมีของระดับหนึ่งก่อนเนาะแบบว่ามีอุปกรณ์สวมใส่หรือว่ามีการ์ดตึงๆแล้วนะครับค่อยเอาเอลลี่มาเล่นนะเอลลี่เนี่ยจะค่อนข้างเก่งกว่าเลจีน่านะครับผมแต่ว่าเราจำเป็นต้องมีทรัพยากรก่อนนั่นเองแล้วสุดท้ายก็คือเอสเม่นะครับเป็นสายแท้งธาตุลมนะตัวนี้ก็ดีมากๆนะครับผมก็เดี๋ยวเราค่อยปั้นตัวละครพวกนี้เพิ่มเป็นทีมที่สองที่สามทีหลังเนาะแรกๆเนี่ยปั้นสามตัวแรกที่ผมได้บอกไปก่อนนะครับทุกคนจะเล่นได้ง่ายมากกว่าส่วนตัวละครอื่นๆที่เหลือก็ตาม tier list เลยนะครับทุกคนโอเคทีนี้พอเพื่อนๆได้ทีมหลักมาเรียบร้อยแล้วเนาะในวันแรกนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเลยเนี่ยเพื่อให้เติบโตได้อย่างรวดเร็วเนาะผมแนะนำให้มาเล่นเนื้อเรื่องหลักและก็เนื้อเรื่องรองให้ครบทั้งหมดก่อนเนาะเนื้อเรื่องหลักเนี่ยพยายามเคลียร์ให้เสร็จทั้งหมดนะครับทุกคนแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาเคลียร์พวกเนื้อเรื่องรองแต่ละบทต่างๆนะครับผมซึ่งในแต่ละบทเนี่ยเขาก็จะปลดดันในการฟาร์มทรัพยากรต่างๆหรือว่าดันในการ craft ของนะครับแนะนำว่ายิ่งปลดได้ไกลเท่าไหร่ยิ่งดีเนาะแล้วทีนี้ในระหว่างที่เพื่อนๆฟาร์มเนื้อเรื่องรองพวกนี้ไปถึงระดับหนึ่งที่แบบไม่สามารถไปต่อได้แล้วเนาะมอนตีแรงเลเวลเราไม่ถึงนะครับผมสิ่งต่อไปที่ต้องทำนะครับผมก็แน่นอนแหละว่าเราก็ต้องมาอัพตัวละครก่อนนั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการอัพตัวละครก็เข้ามาที่รายละเอียดตัวละครเนาะแล้วก็กดค้างที่ตัวละครนะครับเข้ามาที่ level up แล้วก็ไปหาสมุดอัพ อี เอ็กซ์ พี มาซึ่งเขาแจกเยอะอยู่แล้วนะอันนี้น่าจะไม่มีปัญหาสำหรับวันแรกแล้วก็อัปเกรดเลเวลขึ้นไปนะครับผมจากนั้นก็จะมีให้เราปลด limit ตัวละครเนาะทุกๆสิบเลเวลนะครับเราก็ดูว่าต้องใช้ทรัพยากรอะไรบ้างเราสามารถกดค้างได้เขาก็จะมีบอกว่าไอเทมชิ้นนี้เราสามารถหาได้จากไหนนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมากรุกเลยก็อัญมณีตามธาตุของตัวละครนั้นๆนะครับซึ่งทรัพยากรพวกนี้เราก็มาฟาร์มได้ที่สำรวจนะเข้ามาที่แดนเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็เข้ามาที่ทรัพยากรนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอัญมณีตามธาตุเราเมื่อกี้เป็นธาตุแสงเราก็เข้ามาฟาร์มดันธาตุแสงแล้วก็หมากรุกนะครับเราก็ไปดูว่าตัวละครเมื่อกี้ใช้เป็นชิ้นส่วนไหนของหมากรุกนะครับเราก็มาฟาร์มจากดันพวกนี้ได้ซึ่งหมากรุกเลยก็อัญมณีพวกนี้นะครับเรายังสามารถเข้ามาที่ช่างตีเหล็กนะแล้วก็วัตถุดิบนะครับเพื่อ craft ได้ด้วยถ้าเรามีชิ้นส่วนเล็กๆที่ฟาร์มจากดันเลเวลต่ำๆมาก่อนหน้านั้นนะครับผมเราก็สามารถเอามา craft ให้เป็นระดับที่สูงมากขึ้นได้เนาะสามชิ้นก็ craft ระดับสูงได้ชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับผมหมากรุกก็ได้เช่นเดียวกันนะก็ช่วยประหยัดในการฟาร์มทรัพยากรได้ค่อนข้างเยอะเลยเนาะเพราะว่าเอาของระดับต่ำๆนะครับมาอัปเกรดขึ้นไประดับสูงได้ แล้วพอเราปลด limit เลเวลตัวละครเสร็จแล้วเราก็อัพเลเวลขึ้นไปนะครับทุกคนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะพอถึงระดับหนึ่งนะครับที่เราสามารถมาเล่นเนื้อเรื่องต่อได้เนี่ยเราก็มาเล่นเนื้อเรื่องต่อได้เลยขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับสลับไปเรื่อยๆนะเน้นลงเนื้อเรื่องรองให้ไกลที่สุดก่อนนะครับผ่านไม่ได้ก็ไปอัพเลเวลพออัพเลเวลเสร็จแล้วก็กลับมาลงเนื้อเรื่องก่อนนะครับซึ่งในวันแรกเนี่ยก็น่าจะผ่านมาได้แบบไกลระดับหนึ่งแล้วนะครับทุกคนแล้วก็วันที่สองนะถ้าเรามีเวลาเล่นเนาะแค่วันที่สองเนี่ยก็น่าจะเคลียร์ได้เกือบทั้งหมดนี้แล้วนะครับทุกคนโอเคทีนี้หลังจากที่เราไปปลดเนื้อเรื่องต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อัพขั้นเลเวลตัวละครขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยที่เหลือก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการฟาร์มแล้วเนาะเราก็จะมาทำการเล่นคอนเทนต์ต่างๆนะครับพวกอีเวนต์หรือว่าการหาของอัพตัวละครอัพเกรดอุปกรณ์อะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูในส่วนนั้นกันต่อนะครับมีอีกเรื่องนึงเกือบลืมพูดไปเลยก็คือนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำนะในวันแรกแล้วก็ต้องทำในทุกวันเลยก็คือในร้านค้าอีเซไกนะครับตรงนี้ให้เรากดสลับร้านค้าก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นร้านจีฉ่อยนะครับผมซึ่งผมแนะนำนะว่าให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยซื้อหีบอัญมณีตรงนี้ให้ครบทุกวันเลยนะครับเฉพาะที่แบบใช้ทองเนาะถ้าเกิดว่าใช้เพชรเนี่ยอันนี้สายฟรีอาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเปลืองเพชรในส่วนของหมากรุกเนี่ยเพื่อนๆอยากจะใช้ก่อนก็ได้เนาะเอาไปอัปเกรดเลเวลตัวละครปลดล็อก limit นะครับทุกคนแต่ว่ากล่องอัญมณีห้ามใช้เด็ดขาดผมแนะนำให้ดองเก็บไว้นะถามว่าทำไมต้องดองนะครับผมเพราะว่ากล่องอัญมณีเนี่ยเป็นช่องทางเดียวสำหรับตอนนี้นะที่จะทำให้เราได้อัญมณีไร้ธาตุนะครับผมซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ในการ craft อุปกรณ์หรือว่าการ์ดที่เป็นแบบไร้ธาตุนั่นเองซึ่งตอนนี้ยังไม่มีให้ฟาร์มนะครับไร้ธาตุเนี่ยเป็นธาตุเดียวเลยที่ไม่มีให้ฟาร์มในตอนนี้นะครับเพราะงั้นเราจะหาจากช่องทางอื่นไม่ได้นอกจากหีบพวกนี้นะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราอย่าเพิ่งใช้นั่นเองจนกว่าเราจะสามารถ craft พวกอุปกรณ์สวมใส่พวกนี้ที่เป็นแบบไร้ธาตุได้นะเราก็ค่อยเอามา craft เพื่อใช้งานนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งอุปกรณ์ไร้ธาตุพวกนี้ถือว่าโกงมากๆในระดับหนึ่งเลยนะแล้วก็มีในส่วนของการ์ดด้วยนะเข้ามาที่ห้องสมุดแล้วก็มี skill ตรงนี้นะครับก็จะมีการ์ดบางประเภทที่เป็นแบบไร้ธาตุเนาะที่เราต้องใช้อัญมณีไร้ธาตุในการ craft เช่นเดียวกันรวมถึงการยกระดับด้วยการ์ดใบเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งใบที่โกงมากๆเหมือนกันนะครับทุกคน Rapid Slash นะเราจะต้องมีการ์ดนี้เป็นขั้นห้าก่อนนะครับหรือว่าอัพห้าดาวเนาะแล้วก็เอามาอัปเกรดเป็นใบนี้นะครับซึ่งเราจำเป็นจะต้องใช้ไร้ธาตุเนี่ยถึงยี่สิบก้อนเลยนะครับทุกคนถ้าเราไม่ดองเก็บไว้นะบอกเลยว่ากว่าจะ craft การ์ดใบนี้ได้น่าจะอีกนานเลยนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหลักๆเนาะที่เพื่อนๆจำเป็นต้องทำในช่วงวันแรกๆเนาะแล้วก็จำเป็นต้องทำทุกวันด้วยนะครับจะได้เติบโตแบบรวดเร็วนะครับผมแล้วทีนี้พอเราอัปเกรดตัวละครหรือว่าพัฒนาตัวละครมาถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับทุกคนเป้าหมายต่อไปของเรานะหรือว่าเป็นเป้าหมายหลักของเราเลยใน ช่วงต้น patch นี้นะครับทุกคนก็คือการที่เราจะสามารถล้มบอสโดมินัสได้นั่นเองนะอันนี้คือบอสใหญ่เลยสำหรับตอนนี้นะเป็นกิจกรรมหลักนะครับผมเราพยายามปั้นตัวมาเนี่ยก็เพื่อที่จะเอามาฟาร์มบอสพวกนี้แหละนะครับเพราะว่าบอสพวกนี้เนี่ยโหดมากๆนะครับแล้วโหดอย่างเดียวไม่พอของรางวัลยังดีด้วยเพราะว่าเขา drop การ์ดนั่นเองนะครับจะเป็นพิมพ์เขียวในการ craft การ์ดบอสนั่นเองนะถ้าเราอยากจะได้การ์ดบอสมาใช้งานนะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นการ์ดโกงๆเท่านั้นแหละนะเออเราก็ต้องมาล้มบอสตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับเราก็จะได้พิมพ์เขียวมาแต่ว่าคลิปนี้อาจจะยังไม่มีลงบอสให้ดูนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสู้บอสในคลิปถัดไปนะเดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาแจก trick นะครับแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับการสู้บอสตัวนี้เนาะพวก mechanic อะไรพวกนั้นนะครับผมว่าเออเราต้องแก้ mechanic อะไรยังไงทำยังไงจึงจะสามารถเอาชนะบอสตัวนี้ได้เนาะก็เดี๋ยวรอติดตามในคลิปต่อไปได้นะครับและก็ในการลงบอสพวกนี้เนี่ยยังมีการจัดอันดับด้วยนะครับผมเขาจะมีบอกเลยว่าใครที่สามารถผ่านบอสตัวนี้ได้แล้วเนาะสำหรับตอนนี้แล้วก็ทำสกอร์ไปเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็คนที่ติดอันดับเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีแจกของรางวัลให้ด้วยนะก็จะเป็นเป้าหมายหลักๆของเราเลยเนาะที่ต้องมาเล่นนะครับสำหรับช่วงนี้นะก็พยายามมาฟาร์มบอสพวกนี้ให้ได้นะแล้วก็ติดอันดับนะครับผมเพื่อแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนั่นเองโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวขออนุญาตไปอัปเกรดตัวละครแล้วก็เตรียมตัวก่อนนะเดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยมารอดูกันได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาแชร์ trick ในการตีบอสระดับโดมินัสให้เนาะว่าต้องเล่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดตัวเกมได้เลยนะครับในลิงก์ใต้คลิปเนาะแล้วก็ผมมีโค้ดมาแจกด้วยเนาะก็จะเป็นโค้ดของทางช่องผมเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ที่ปักหมุดอีกทีนึงรวมถึงโค้ดอื่นๆที่เหลือด้วยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดตามได้ใน Discord ได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับทุกคนยังไงก็ดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ